สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มาแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้า แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มแบบเป็นเส้นๆบ้านเฮาแม่จ้าพี่น้อง นี่ หลังจากไก่สุกแล้วมาเฮามาใส่ผักกันเนาะค่ะ เพียบปรุงเครื่องปรุงหยังแล้ว แกงก็ง่ายๆแล้วค่ะ พี่น้องแกงแบบลาวๆบ่มีหยังยุ่งยากแล้วค่ะ ใส่ชูรสน้ำปลาปลาร้าธรรมดานี่ละค่ะ ใส่ผักอีตูกับผักต้นหอมนะคะ พี่น้อง โอ้ยหอมไปกินข้าวนำกันนะคะ พี่น้องจ๋า แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง แกงลาวเด้อจ้าพี่น้องเด้อ บ่แม่นแกงใส่กะทิบ่แม่นแกงอีสานบ้านๆนี่ค่ะซิมเบิ่งก่อนจ้า ปัดจิโทมาเสียบ ไปกินข้าวนำกันนะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันจ้า แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มฮ้อนๆ ไก่มาตอดบักกันหุ่งข่อยต้องมานั่งเฝ้า มาจ้าพี่น้องไก่มันมาตอดบักหุ่งข่อยอันกำลังสิติดตอด อันนี้เบิดอันสิไปหาอัน ไม้มากั้นไว้ มาเด้อจ้า ไก่กับผักนี่ซื้อกันดีครับ ส่วนข่อยมาต้นบักหุ่งข่อย อัน มาจะส่งลูกต้นบักหุ่งข่อยเอเล่เบิด ต้นบักหุ่งหัก แก้ว หรือมันว่าข่อยแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มบุ มันเครียดมันเลยมา กินผักข่อย แล้ว เอาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ฮ้อน แกงแล้วไม่ไหมจ้ะ กินผู้เดียวคือเก่าละลูกผัวไปลูกไปโรงเรียนผัวไปเฮ็ดงาน มื้ออื่นก็สิบ่ว่างเพราะว่าสิไปเฮ็ดขอเบียกซอยปะนวล ในบ้าน ไปยืมถ้วยวัด มาล้างไว้ เอาบักพริกลง ต้นเอาลงหมู่บ้านนี่ซื่นแล้วพี่น้องจ๋า แซ่บ มาเด้อมาเด้อ กินข้าวในสวนครัว ข้างบ้าน จ้ำน้ำ ไก่บ้าน ซื้อเด้อพี่น้องบ่ได้ฆ่าเด้อ เฮ็ดบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แซ่บ มื้อนี้วันโกน มื้ออื่นวันพระ ลูกข่อยก็เว้าให้แต่ข่อยย้านเด้ นี่ เมื่อคืนนี่ข่อยปิดไฟสุอันสิพาเพิ่นนอน พอเพิ่นหลับ พอข่อยปิด แต่ข่อยปิดไฟแล้วข่อยว่า นี่ๆ มานอนตรงนี้ซั่น แม่ แม่ หนูได้ยินใครเคาะหน้าต่างซั่น ข่อยก็คิดย้านอยู่ดอกว่า ข่อยยังบ่ปาก ข่อยว่าไม่มีอะไรหรอกลูก ไม่มีใครเคาะหรอก ข่อยว่า นอนนอน ข่อยว่า แต่หนูได้ยินนะแม่ เพิ่นยังว่าอีกอยู่ แต่หนูได้ยินนะแม่ แม่เปิดดูซิซั่น เลยว่าไม่มีอะไรหรอก นอนเลยนะ ผู้ใดเป็นเกาต์เป็นนี่กะอย่ากินหลายหน่อไม้ส้ม มันเจ็บมันปวด เจ็บในคอในหยัง แซ่บพี่น้องจ้า ที่มันฮ้องดี เมื่อเช้าเมื่อวานไปซื้อไก่ แม่ค้าไก่เพิ่นทอนเงินให้แล้ว บัดนี้ เพิ่นไปแลก ข่อยย่างขึ้นมาซื้อหน้าร้านเพิ่น เพิ่นเอิ้นข่อยเอาเงินทอนอีก เขาว่า โอ้ย เจ้าให้ข่อยแล้ว เจ้าให้ข่อยแล้ว เจ้าสิทอนให้ข่อยหยังหลายเที่ยแท้ เขาว่าแม่นบ่ ข่อยทันได้ทอนให้เจ้าอยู่บ่ นี่ผู้หนึ่ง ผู้แม่ค้าข้างๆ ลาวก็เลยว่า เอ้า ก็ทอนให้เพิ่นแล้วเด้ ซั่น คันแม่นผู้จั่งหนึ่งก็สิเอาของลาวล่ะ แต่ว่าข่อยบ่เอา โอ้ย ข่อยแซ่บ อย่างนี้บ่ กล้ากล้าอยู่ ฮ้องดีดี ฮ้องอยู่ท่งอยู่ท่าเป็นหยัง แต่ถ้าไปฮ้องในบ้านน่ะ มันบ่แม่น มันของกะลำ อ้าย แซ่บ คนที่อ้วนที่พี่ไปน่ะ กินหยังก็แซ่บ ป๊าด อ๋อ เป็นที่เบิดติบ ไก่บ้านต้มคราวเดียวมันก็เปื่อย แต่ถ้าเป็นไก่พันธุ์ไก่น่ะ ไก่เหนียว มันต้องเอามาต้มน้ำปลาเนาะพี่น้อง ต้มน้ำปลาจั่งแซ่บ ข่อยแซ่บ ไปก่อนจ้ะพี่น้อง สิไปหาตัดไม้มาสับ ว่าอยู่ตัดมื้อวานนี่ก็บ่มีเวลา ไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า